สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันทั้งสองสาธิตคือเก่า มาเวลาเช้ามื้อนี้เช้าวันอาทิตย์เนาะพี่น้อง
สวัสดี
นี่ มาพร้อมน้องเปรมในเมนู อาหาร บ้านๆนี่คือเก่าพี่น้องหนึ่งปลาค่อใหญ่ ช่วงนี้เมนูปลาพี่น้องหนึ่งปลาค่อใหญ่ ตำถั่วพี่น้องโอ้ยผักโอเค โอ้ผักตำนินผักกาดผัก
จริง
บุ้งก็มี บักแข้ง หลายผักพี่น้องเอ้า แซ่บๆกันทั้ง สองสาธิตพี่น้องเอา ข้าวเหนียวสิบบาท ก่อนที่ชมคลิปก็ฝากคือเก่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคือเก่านะครับเนาะ ใส่กันเบิ่ง หนึ่งปลาตำบักถั่วพี่น้อง อาหารบ้านเฮาคือเก่านั่นน่ะ อืม อืม อืมปลาค่อใหญ่พี่น้อง อืมใส่ ใหญ่เลย
กินมาม่า
อืม เต็มรอด อืม ดอกไก่แม่ ทางขยะไปพอไหม เออทางขยะ อืม เออ มันดัง อืม โอ้เผ็ดจวดคักเนี่ย ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ตัดเป็นตอน เนื้อแข็งเป๊กเลย ปลาธรรมชาติพี่น้อง
ทำไมพ่อไม่ได้ศาลเจ้าประจำอ่ะ อืม แบบนั้นก็คือสีแดงแบบใส่เสื้อสีแดงพ่อมันก็สีฟ้าพ่อใส่เสื้อสีฟ้า มาม่าสีเหลืองใส่สี สี สีเขียว สีฟ้าน้ำตาล มาม่าสี
อืมสุดยอดตำบักถั่วพี่น้อง ตำแบบนัวๆเด้อ อืมลวกผักตำหนึ่งกันมา มันหวานเนี่ย อ๋อไม่หรอก มันร้อนอยู่นะ เดี๋ยวล็อกพัดลมให้ เพิ่งพอเฮ้ย
เมื่อไหร่มันจะหายร้อน
อืมสาย
หายร้อนปีหน้า
น้อยแป๊บเดียว ไข่ทอดแบบ ใหม่ๆสดๆเลย
ใช่ไหมทำไมมันจะทดปีเลย
อืม
เอาน้ำมันหน่อย
อืมอ่าลวกแบบนี้เหรอ น้ำพอกินกันบ่ได้
น้ำน้ำน้ำ อะไรอ่ะ
อื้อ กินเลือกไก่ทอดเนี่ย
หนัก
อืมอร่อยอยู่
กินได้
ฮ่าฮ่า
กิน กินไก่ทอดเป็นกินเป็นกินพอ
อืม เนี่ยอร่อยอยู่อ่ะ อืม ร้อนร้อน
ถ้าถ้ามัน ร้อนมากจนอันนั้นคือเลยอะ
รอมันเย็นก่อน คักพี่น้อง กินซ้ำนี่แหละครับบ้านเฮา หนึ่งปอกคอแย่ ใส่กับตำบักถั่วจวดๆแซ่บแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย ฝากไว้
ประมาณสิบ
พี่น้องเนาะ มักก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องทั้งสองสาธิต ขอบคุญขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่า อำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้
หิวน้ำหิวน้ำ
สวัสดีครับ เอาน้องเปียงสวัสดีครับปนกยังกิน
สวัสดีครับ
บ๊ายบายปิดปิดก่อน
บ๊ายบาย